สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาอัดคลิปที่เวลาบ่ายสามโมงตรงพอดีเป๊ะนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ผมก็มาอัปเดตรายการแนวโน้มทองคำให้นะครับ ทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองคำแบบ เก้าจุดห้า นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ ส่วนใครที่ต้องการติดต่อโดยตรงนะก็เบอร์ครับ ศูนย์หกห้า เก้าสี่สอง ห้าหกห้าสี่ นะครับโทรมาปรึกษาเรื่องของลงทุนทองคำอยากลงทุนทองคำแบบ Gold Spot อยากจะมาเรียนรู้เรื่องกราฟนะครับ หรือว่าต้องการลงทุนทองคำแบบ เอ ไอ หรือว่าอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเพื่อที่ว่าจะได้สัญญาณต่างๆในการซื้อขายทองคำทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองแท่งนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์หาผมก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ครับเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้แอดไลน์มาแต่เพิ่มเพื่อนไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าสมาชิกทางไลน์นะครับ มันเกิน ห้าพัน คนนะครับ ยังไงก็โทรมาหาผมก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแอดไลน์กลับไปให้นะครับนะ ก็ ต้องเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ จนกว่าทางไลน์เขาจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ผมก็พยายามลบให้ตลอดนะครับนะ แต่ว่าลบไป สิบ แอดมาร้อยนะครับ มันลบไม่ทันจริงๆนะครับนะ ก็ โทรคุยนะครับ น่าจะได้น่าจะได้คำตอบที่ดีที่สุดนะครับสำหรับตอนนี้นะ เพราะว่าช่องทางอื่นไม่ว่าจะเป็นโซเชียลในด้านของ Facebook Instagram TikTok อะไรต่างๆผมไม่มีนะครับนะ ก็โทร YouTube แล้วก็ ไลน์ มีแค่นี้นะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับทองคำที่ผ่านมา สองสาม วันนะครับ ผมบอกเอาไว้ในหัวข้อใน YouTube คราวที่แล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันผ่านด่าน สองพันหกร้อยหกสิบ ขึ้นมาได้ นะครับ ทองคำมันก็จะปรับตัวขึ้นแบบยาวๆเลยนะครับ สุดท้ายแล้ว เมื่อเช้านี้นะครับ ทองคำก็สามารถขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยสี่ เหรียญนะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมาทุบลงมาแบบแรงๆเลยเมื่อกี้นะครับนะ ลงมาประมาณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แล้วก็ดีดกลับแบบรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับ ไปตอนนี้ก็ป้วนเปี้ยนประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ สามสิบสามจุดเจ็ดแปด บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็เข้าเป็นไปตามแผนใน YouTube แบบเป๊ะๆเลยเมื่อวันจันทร์นะครับนะ หลังจากที่ราคาทองแท่งเนี่ยมันผ่านด่าน สี่หมื่นสองพันหกร้อย บาทขึ้นมาได้นะครับ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้มาชนด่าน สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทแล้วนะครับนะ คงต้องมาลุ้นกันว่า ทองคำแท่ง เก้าจุดห้า ครับ จะผ่านด่าน สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งป้วนเปี้ยนประมาณ สี่หมื่นสามพัน ถ้วนอยู่นะครับนะ โดยส่วนตัวนะครับ ก็คาดว่าทองแท่ง เก้าจุดห้า นะครับ น่าจะผ่านด่าน สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็น่าจะไปถึงป้วนเปี้ยนราคาประมาณ สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสามพันสามร้อย บาทได้ไม่ยากนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด มีดังนี้นะครับ พูดถึง Gold Spot ก่อนนะครับ หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนนะครับนะ ภาพรวมนะครับ ปัจจุบันนะครับทองคำเนี่ยได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกเอาไว้ว่าเมื่อทองคำมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางได้นะครับ ในเดือนธันวาคมนะครับ หกเจ็ด นี้นะครับ ทองคำเนี่ยน่าจะออกมาในรูปแบบของ Sideway Up นะครับ ก็คือย่อลงเพื่อขึ้นต่อแล้วนะครับ เอ่อ ไม่ใช่ว่าทองคำจะลงไม่ได้นะ แต่เนื่องจากว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ย ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ราคา สองพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญ เทียบกับราคาปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าไกลกันพอสมควรนะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญนะครับ เทียบกับราคาตอนนี้เนี่ยที่ สองหกเก้าศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็ เอ่อการเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยนะครับ น่าจะมีภาษีดีกว่านะครับนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เอ่อ มันจะเป็นไปตามที่ผมบอกไหมนะครับนะ ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยครับที่ สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ เนี่ยผมคิดว่าทองคำนะครับน่าจะเปลี่ยนได้มากกว่าลงไปเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ก็คงต้องมาลุ้นกันนะครับ แน่นอนถ้าผ่าน สองพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญขึ้นไปได้ภายใน สองสาม วันนี้นะครับ อาจารย์เติ้งฟันธงและ confirm เลยว่าเดือนธันวาคมนี้นะครับนะ ทองคำไม่ลงแล้วนะครับ ก็จะไต่ตัวขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ เอ่อ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าทองคำผ่าน สองพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะ เทรนขาขึ้นระยะยาวทำงานนะครับ เป้าหมายแรกที่ทองคำจะไต่ขึ้นไปถึงเนี่ยกรอบแรกคือ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จนถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เหรียญนะครับ แล้วถ้าเกิดทองคำผ่านด่าน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เหรียญได้ด้วยนะครับ ทองคำก็จะขึ้นต่อนะครับ ซื้อสามารถซื้อ buy ตามขึ้นไปได้นะครับ เป้าหมายมาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด จนถึง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ และทองคำเนี่ยผ่านด่าน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ก็ซื้อตามไปอีกนะครับ ทองคำจะมีเป้าหมายที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก จนถึง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ ทีนี้มาดูจุดเข้าซื้อรายย่อยบ้างนะครับ เมื่อกี้เป็นภาพรวมไปแล้วนะ จุดเข้าซื้อรายย่อยครับ หรือว่าใครอยากจะตั้งเปิดซื้อ buy stop รอก็ได้นะครับ ไม้แรกนะ ผมให้ตั้งซื้อที่ สองพันเจ็ดร้อยสาม ทะลุไปได้ ปิดกำไรที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด จนถึง สองพันเจ็ดร้อยเก้า ไม้ที่สอง ตั้งซื้อที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้า ทะลุไปได้ ปิดกำไรที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า จนถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ไม้ที่สามครับ ตั้งซื้อ buy stop ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า นะครับ ทะลุไปได้ ปิดกำไรที่ สองพันเจ็ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ไม้ที่สี่ครับตั้งซื้อที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับทะลุไปได้ปิดกำไรที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก จนถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ไม้ที่ห้าครับตั้งซื้อที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก นะครับทะลุไปได้ปิดกำไรที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ จนถึง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับส่วนใครรอซื้อของถูกอยู่นะครับก็ให้ตั้งเปิดซื้อ buy limit รอเอาไว้นะครับรอทองคำย่อลงมานะเข้าซื้อไม้แรกครับที่ราคา สองหกแปดแปด นะครับไม้สอง สองหกแปดสอง ไม้สาม สองหกเจ็ดหก ไม้สี่ สองเจ็ดหกเจ็ด แล้วก็ไม้ที่ห้าครับ สองเจ็ดห้าแปด นะครับก็สามารถที่จะไล่ซื้อได้ตามนี้เลยนะครับ อ่ะจบสำหรับ Gold Spot นะครับในส่วนของคนซื้อขายทองคำแท่ง เก้าหกจุดห้า นะครับผมจะพูดสั้นๆนะครับไม่ยากและก็เข้าใจง่ายๆนะครับอันดับแรกเนี่ยพูดถึงค่าเงินบาทก่อนนะครับหลายคนเนี่ยนะครับ ต้องรู้เรื่องค่าเงินบาทถ้าใครจะเล่นทองแท่ง เก้าหกจุดห้า นะตอนนี้เนี่ย ค่าเงินบาทนะครับมันยืนเหนือระดับ สามสิบสามจุดหกศูนย์ บาทได้อยู่นะครับก็ ถ้ายังยืนเหนือ สามสิบสามจุดหกศูนย์ บาทได้นะครับค่าเงินบาทในเดือนนี้จะไม่แข็งไปมากกว่านี้แล้วนะครับนะก็จะอ่อนตัวขึ้นกลับไปได้ประมาณ สามสิบสี่จุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สามสิบสามจุดหกศูนย์ บาทได้เมื่อไหร่นะครับแปลว่าค่าเงินบาทจะแข็งลงแบบต่อเนื่องเลยนะครับ อาจจะแข็งไปได้ถึงประมาณ สามสิบสามจุดสองศูนย์ จนถึง สามสิบสามจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ ราคาทองแท่ง เก้าจุดห้า ตอนนี้นะครับแผนง่ายๆก็คือว่าย่อลงมานะครับแล้วก็ซื้อบายเอาไว้ก่อนนะครับซื้ออย่างเดียวนะครับไม่เล่นขาลงแล้วนะครับกรอบแรกที่ทองคำจะย่อลงมาได้ครับอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย จนถึง สี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับกรอบที่สองครับอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วกรอบที่สามครับอยู่ที่ราคา สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับสามกรอบนี้ย่อลงมานะครับเข้าซื้อบายอย่างเดียวนะครับ แต่ ถ้าไม่ย่อลงมาแล้วทองคำสามารถตีด่าน สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย ได้สำเร็จนะครับเมื่อกี้นี้ก็ดูทำท่าว่าจะตีผ่านนะครับนะก็แนะนำว่าถ้าผ่าน สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทได้นะครับโดยส่วนตัวแล้วเปิดซื้อบายแบบหมดหน้าตักเลยนะครับเป้าหมายกำไรแรกเนี่ยที่ สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสามพันสามร้อย บาทตรงนี้ฟันกำไรได้นะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยนะครับ ที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นเป้าที่สองนะครับถ้าเกิดถึง สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทได้แล้วนะครับปิดกำไรออกมาก่อนนะครับเพราะว่าด่านสำคัญที่จะต้านไม่ให้ ทองคำแท่งขึ้นต่อได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับถ้ายังไม่ผ่าน สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวทองคำจะถูกทุบกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วค่อยเข้าซื้อใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของทองคำนะครับหลายคนถามว่าแล้วมันจะมีโอกาสลงได้อีกไหมนะครับลงได้หรือไม่ได้นะครับให้จับตามองจุดเดียวเลยก็คือ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับ ถ้าเกิดทองคำยังไม่หลุดต่ำกว่า สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย เนี่ยนะครับสัญญาณเทขายเซลล์ยังไม่เกิดนะครับก็แปลว่าถ้าทองคำยังยืนเหนือ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทได้อยู่ก็ยังอุ่นใจได้ว่าทองคำยังไม่ลงนะครับแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทลงมาได้ใครอยากจะเปิดขายเซลล์ลงมานะครับก็สามารถทำได้นะครับก็มีโอกาสจะลงได้ถึงประมาณ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย จนถึง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ต่ำสุดที่มองว่าจะลงถึงเนี่ยนะครับประมาณ สี่หมื่นสองพันสามร้อย จนถึง สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จบนะครับทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองแท่งนะครับก็สรุปเพียงแค่นี้นะครับในการอัปเดตในคลิปเฉพาะกิจนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็คือวันอาทิตย์นะครับนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปในของอาทิตย์หน้าให้ละกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับแล้วก็ใครมีคำถามอะไรครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกๆการติชมนะครับเจอกันใหม่ครับกับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ